ไรดิ อ่ะฮะ โอ้โหกำไรไปดิพี่ชาย กำไรไปดิซื้อพันห้าได้มาสองพันสองร้อยตอนนี้กำไรได้มาเจ็ดร้อยแล้วนะครับ ปังมากกิเลนโอ้โหวันนี้กิเลนจ่ายดีจัดทุกคนใครอยากตามกิเลนช่วงนี้ตามได้เลยมันแตกมาให้แคทลี่สองวันแล้วนะกิเลนตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็ยังแตกหนักสะใจเหมือนเดิมคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวีดัสสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับแคทลี่เป็นประจำเหมือนเดิมในทุกๆวันบอกจะไม่มาดึกแต่แต่แต่มาดึกทุกวันเลยแคทลี่ผู้ไม่เคยตรงเวลาเลยสักครั้งนะคะใครที่เป็นสายนอนดึกก็ดีใจด้วยส่วนใครที่นอนไวก็เบิ่งตารอชมแคทลี่หรือเก็บคลิปไว้ดูพรุ่งนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเวลาเกมแตกก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะเออดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนมาคลิปนี้เรามากับเกมกิเลนทุนห้าร้อยแต่ว่าเมื่อกี้กด bet หนึ่งไปก็เลยเหลือสี่เก้าเก้านะคะเว็บที่แคทเล่นอยู่จะเป็นเว็บเมจิบูนะเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ในกลุ่มมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีกันอยู่ตลอดนะคะเครดิตฟรีที่ได้ไปนะคะไม่ว่าจะห้าสิบบาทหรือหนึ่งร้อยทุกคนสามารถถอนได้เลยได้เครดิตฟรีไปก็ไม่ต้องทำยอดไม่ต้องทำ turn อยากถอนเท่าไหร่แตกมาเท่าไหร่พอใจเราถอนได้เลยนะคะแคทลี่มีกลุ่มด้วยนะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มแคทลี่จิ้มลิงก์มาได้เลยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะข้อดีของกลุ่มแคทลี่ทำไมทุกคนถึงต้องเข้ามันเออแคทลี่คือแบบในกลุ่มใครแตกใครปังเกมไหนเขาจะส่งลงบอกกันตลอดเพราะว่าก่อนหน้านี้แคทไลฟ์สดสล็อตใน TikTok มาแคทจะมียูทแคทจะมี เอฟ ซี ประจำอย่างเต้าบีนี่ก็อยู่ใน TikTok กับแคทลี่มาแบบนานมาก หกเจ็ด เดือนได้เลยนะคะเต้าบีอ่ะจนตอนนี้ก็ยังอยู่กับแคทลี่ใครแตกใครปังเกมไหนมาเขาจะส่งลงบอกกันตลอดนี่อย่างเต้าบีก็เข้าฟรี bet ห้ากิเลนได้มา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นี่คือสาเหตุที่ทำไมวันนี้แคทลี่ถึงอัดกิเลนเพราะว่าเมื่อวานแคทแตกกิเลนมาแล้ววันนี้แคทอะกะจะไปสาวถ้ำกับค็อกเทลแล้วก็ไวแบนิโต้แต่ในกลุ่มมีคนแตกกิเลนมานั่นคือสาเหตุว่าทำไมวันนี้ถึงยังไม่ไปสาวถ้ำมาเปิดกิเลนเลยมาเปิดกิเลนเกมแรกเลยนะคะเพราะว่าในกลุ่มมีคนแตกกิเลนมานะก็ดูกันได้เลยไม่มีน้ามานะคะโอเคไหมเดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ใครอยากตามก็ตามมาได้เลยนะคะมาเรามาเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่าคลิปนี้ขออนุญาตจัด bet ยี่สิบเลยไม่ไล่ bet ไม่ไล่ bet เพราะว่าแคทอัดไปแล้วหนึ่งคลิปแคทไล่ bet มาแล้วแคทเจอแล้วว่า bet ยี่สิบกับสามสิบไหลนอกโคตรดีแต่ว่าใครมีทุนน้อยไม่ต้องยี่สิบก็ได้นะคะจะไล่ bet ก็ได้เพราะว่าคลิปที่แล้วทุนหนึ่งร้อยแคทถอนไปห้าพัน ตอนแรกก็ไล่ bet แหละสักพักมันไหลดีแล้วรู้สึกว่าความโลภมันครอบงำก็เลยไปเลยไป bet ยี่สิบไป bet สามสิบแม่งแตกเลยห้าพันบาทงงมาก เอ้าเข้าฟรี bet ยี่สิบพี่ชาย เอ้า เข้าฟรี bet ยี่สิบ เอาเรื่องกิเลน โอ้โห โอ้โห โอ้โหมามาสวยเลยแบบนี้แบบนี้ก็สวยสิครับเข้าฟรี bet ยี่สิบมาให้จุกๆแบบนี้อ่ะ เฮ้ยในกลุ่มเขาเข้าฟรี bet ห้ากันแสดงว่า bet ต่ำหรือ bet สูงกิเลนมันก็กำลังจ่ายนะคะมันกำลังจ่ายให้ทั้ง bet ต่ำและ bet สูงนะเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยเข้าฟรี bet ห้ากันมาสองคนละมีเต้าบีกับเต้าอูดส่วนแคทลี่ bet ห้ายังไม่เข้าฟรีแต่ว่าซื้อแตก bet ห้าคลิปที่แล้วแต่ว่าคลิปนี้ bet ยี่สิบเดินหน้ามาเลยเข้าฟรีเฉย มาดิถ้าแตกมาไม้นี้ห้าพันถอนเลยนะคลิปนี้อาจจะลงแค่แบบสี่นาที อ่ะล้อเล่นทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่ให้แคทหรอกบ้ากิเลนแกก็เกินไปแกจะให้ห้าพันจริงหรอ เอานะได้อะ เอาไว้ถึงสองพันก่อนนะคะทุกคนเข้าฟรี bet ยี่สิบถ้าเราซื้อ bet ยี่สิบก็จะประมาณหนึ่งพันห้าร้อยบาท แต่ว่าถ้าเข้าฟรีนี่มาถ้าต้องได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันเข้าฟรี bet ยี่สิบควรไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันถึงจะแบบว่า เอ้ยมันมาดีอะไรอย่างนี้นะถ้าไม้แรกที่มันเข้าฟรีมันให้เราน้อยเกินไป ให้อยู่ bet นั้นต่ออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันเข้าฟรีรอบสองให้แน่นอนเชื่อแคทลี่เถอะเพราะว่าแคทลี่ลองมาหลายรอบละถ้ารอบแรกเข้าฟรีให้น้อยปุ๊บเดี๋ยวอีกสักพักมันจะเข้าฟรีไม้สองแล้วทีนี้ละโอ้โหแตก แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปนะคะทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่ามันคือการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวง โอ้ยได้มาหนึ่งพันกว่าแล้วสวยเลยนะเนี่ย วายคู่ปะล่ะโอ้โหวายคู่ไปไหนล่ะ วายคงวายคู่ไปไหน ให้มาพันสาม ไปกันต่อ Q แถวสอง A ช่องหนึ่งโบ๊ะโบ๊ะเออสวยสิบแถวสาม A ช่องหนึ่ง J แถวสองโอ้ไม่มาที่แคทพูดไปเมื่อกี้ไม่มีมาสักตัวโอ้โหคูณยี่สิบเอ็ดยังไม่อยากให้เกมจบ ยังไม่อยากให้เกมจบเลยหุยแสดงว่ากำลังดีนะคะกำลังสวยเลยเอ้าอ๋อ อ๋อมันมีไหลนอกมาด้วย มันมีไหลนอกมาด้วยไงเมื่อกี้อ่ะมันก็เลยรวมได้พันห้าแต่จริงๆที่เราเข้าฟรีได้มาเมื่อกี้ก็คือหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะหนึ่งพันต้นๆก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรเกินไปละกัน ก็ถือว่าอยู่ในจำนวนที่พอรับได้เพราะว่าทุนห้าร้อยนี่โอ้โหสามสิบหมุน auto แรกเข้าฟรีได้มาหนึ่งพันนี่ก็โอ้โห ปังแล้วนะแต่เรา bet ยี่สิบอะ แต่เรา bet ยี่สิบอะ เออเรา bet ยี่สิบถามว่าจะย่อท้อไหมไม่นะคะแต่ว่าสามพันสองถอนเลยไหมไม่นะคะเราไปต่อกันได้อยู่เกมมันกำลังแตกโกยได้รีบโกย แต่ทุกความเสี่ยง มันก็จะมีน้ำตาซ่อนอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีสติในการเล่นนะคะดูแคทลี่เดี๋ยวแคทอยากซื้อจังถ้าแคทซื้อ bet ยี่สิบพันห้าใช่ไหม อ่า bet ยี่สิบพันห้าเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ อยากลองซื้อว่ะทุกคน ลองไหมล่ะพันห้าไม่เสียหายเพราะว่าไหลนอกดีถ้าซื้อเกลือถ้าซื้อแล้วเกลือเราสามารถ มาไหลนอกต่อได้อะ เราสามารถไหลนอกต่อได้ ไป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  เจโอ้โห ถ้าเจมาช่องหนึ่งนะพี่ชาย โอ้โห free spin อีกหนึ่งสวย สวย ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้โหแต่ละคนซื้อ bet ห้าแตกเรียงตัวกันมาอีกแล้วเต้าอูดซื้อ bet ห้ากิเลนแตกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท เนี่ยแคทบอกแล้วว่าแคทไม่ได้แตกกิเลนคนเดียวมีเต้าอูดกับเต้าบีที่กำลังแตกเคียงคู่ไปกับแคทอยู่ตอนนี้เนี่ย ดูในกลุ่มได้เลยแกเอ้ย โอ้โห ไม่เคยแผ่วแต่ละคนกิเลนเหมือนแข่งกันอยู่สามคนอะ มีแคทลี่มีเต้าอูดมีเต้าเต้าบีนะคะกำลังแข่งกันอยู่สามคนว่าใครแตกกิเลน bet ไหนกันมา มันมันมันคือกลุ่มขิงนะคะทุกคน ไม่ใช่กลุ่มแบบว่าส่งเกมแตกนะมันคือกลุ่มขิงนะคะว่าใครแตกกันเยอะกว่าใคร สุดแข่งขันรอบนี้ bet ยี่สิบซื้อพันห้าจะตุยหรือไม่ตุยนะคะ ตุยก็คือสู่ขิตนั่นแหละทุกคนอุ้ยสวยกำไรดิ อ่ะฮะโอ้โหกำไรไปดิพี่ชาย กำไรไปดิซื้อพันห้าได้มาสองพันสองร้อยตอนนี้กำไรได้มาเจ็ดร้อยแล้วนะครับ ปังมากกิเลนโอ้โหวันนี้กิเลนจ่ายดีจัดทุกคนใครอยากตามกิเลนช่วงนี้ตามได้เลยมันแตกมาให้แคทลี่สองวันแล้วนะกิเลนตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็ยังแตกหนักสะใจเหมือนเดิม เอาดี เอาดีอีกหนึ่งหมุนน่ะถึงแม้ละสามพันน่ะแปดร้อยมันมันเรื่องจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วแปดร้อยกับ bet ยี่สิบเนี่ยคูณสิบเก้าถ้าไม่ไหลทิ้งนะ นั่นไงไหลทิ้งเลยเช็ดแค่ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ไม่เกลือ อย่างน้อยเราก็ไม่เกลือนะคะ ไป bet ไหนต่อดีนะ ไม่เอาอะ bet ยี่สิบต่อนี่แหละอีกสามสิบหมุนแล้วเดี๋ยวแคทลี่ถอนละเพราะว่าทุนมาห้าร้อยทุนมาห้าร้อยนี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหดูดิดูมันไหลดี bet ยี่สิบไหลทีคุ้มปะล่ะหกร้อยอะ แต่แต่ต้องบอกไว้ก่อนถ้าไปเล่นกิเลนแล้วช่วงจังหวะที่มันไม่จ่ายจริงๆอะ ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบศูนย์บาทมันก็เคยให้แคทมาแล้ว เพราะฉะนั้นสังเกตลายเกมดูดีๆหรือว่าจะดูจังหวะเกมแตกดูอะไรต่างๆได้ในกลุ่มได้นะคะว่าเอ้ยเขาแตกเกมไหนกันมาแนวเกมส่วนใหญ่เป็นเกมที่มีซื้อฟรี feature หรือเปล่าหรือว่าเขาแบบแตกมาไหลนอกเข้าฟรีเกมที่ไม่มีซื้ออย่างเช่นพวกมาจองอย่างพวกแบบเกมอะไรนะเกมใหม่อ่ะ เกมใหม่ชื่อเกมอะไรวะอย่างเอ้ยกระต่ายมันมีซื้อนี่ไม่มีดิแคทลี่ เลิกเถียงกับตัวเองสักทีนะ ช่วยเลิกเถียงกับตัวเองสักที หลายปุยหลายปุย โอ้โหทุนห้าร้อยนี่ถอนห้าพันนี่กำไรนี่คือแบบจุกคออยู่นะทุกคนกำไรจุกคออยู่นะพี่กิเลน เดี๋ยวหมดสิบสองหมุนแค่ถอนเลยนะคะไม่ยงไม่อยู่มาแล้ว แตกมาขนาดนี้กำไรสี่ห้าพันกว่าบาท โอ้โหโอ้โห อุ๊ อุ๊สี่เก้าเก้าขออีกหน่อยหนึ่งได้ไหมอีกสิบหมุนอีกสิบหมุนทุกคนอีกสิบหมุนแคทจะพอละจริงๆ ขอให้มันไหลให้แคทลี่อีกสักนึงนิดนึง เออเนี่ยให้มันขึ้นมาห้าพันให้แคทลี่สบายใจให้มันขึ้นมาห้าพันให้แคทสบายใจหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันล่วงไป สี่พันเก้าร้อย นะคะใครอยากตามตามได้เลยเว็บเมซี่บูไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่กันด้วยนะคะใครตามแคทขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ